สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้เราจะลองใช้กล้อง Insta 360 องศา X3 นะคะ ขับไปใช้ในการทำภารกิจประจำวันนั่นก็คือซักผ้านี่เองนะคะ เราจะมาให้ดูว่าการซักผ้าสามารถเรียกฝนได้อย่างไรมาดูกันนะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยเราเก็บภาพไว้ทั้งหมดนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนแรกก็คือฟ้าโปร่งมากนะคะ แดดเปรี้ยงมากดิฉันก็เลยตัดสินใจว่ามันเหมาะแก่การที่จะซักผ้ามากดูฟ้า ฟ้าใสมากค่ะ ก็คือจัดแจงลงมาซักผ้ากันเรียบร้อยเลย ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากซักผ้าเสร็จปุ๊บซักเสร็จปุ๊บนะคะ มันดีตรงที่เราเอาไปอบแห้งแล้วก็คือพร้อมพับใช้ได้เลย ถ้าเป็นคนที่ซักเสร็จแล้วต้องเอามาตากก็คือจะลำบากนิดนึงเพราะว่าฝนคือตั้งเค้ามา แต่เหมือนนางตกออกมาล่อค่ะ ตกประมาณ 5 นาทีแล้วนางก็หยุดนะคะ มาดูนะคะตอนไปคือฟ้าสว่างสดใส แดดจ้ามากนะคะ หลังจากที่เราไปซักผ้าเสร็จปั่นเสร็จแล้วจะเอากลับมาบ้านนะคะ มันดีตรงที่กลับมาถึงบ้านปุ๊บฝนก็ตกเลย มาดูภาพกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ใช้กล้อง Insta 360 องศาในการถ่ายทำนะคะ
A few moments later.